โอเควัยรุ่นสวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวจะไป test LED ห้าเจ็ดชักเดิมกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวขอ warm warm อุณหภูมิเครื่องก่อนนะครับตอนนี้เป็นห้าสิบเจ็ดชักเดิม น้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับผมกล่องเดิม remap กล่องเดิม remap นะครับผมแล้วก็ อ่าสเตอร์พี่แนนไล่ไว้ไล่ไล่ไว้ที่สิบสาม ยี่สิบหก นะครับผมแต่ว่าแกบอกว่าถ้าผมขับเองอาจจะต้องเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับอันนี้เป็นสเตอร์ยี่สิบหกอยู่ นะครับก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับเอาเท่าที่ได้ ก็ตอนแรกขอขอพี่แนนว่าจริงๆอ่ะ ให้มันร้อยร้อยสี่สิบ จี ขึ้นก็ ก็พอใจแล้วนะครับเพราะว่าเพื่อนๆจะรู้กันดีว่าฝา Hi-Speed นะครับกับฝาแท้ มันจะไล่ไม่เหมือนกันนะครับนี่เกียร์สองนะ เพราะว่า เอ่อหน้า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 สัมผัสไอ้ไม่ไอ้หน้าวาล์วนะครับของฝา Hi-Speed กับฝาแท้ไม่เหมือนกันนะครับก็คือของฝา Hi-Speed เนี่ยมันจะเข้าไปลึกกว่าแล้วก็ port ไอดีมันจะใหญ่นะครับผมแล้วก็เรื่ององศา cam ด้วย องศา cam มันไม่เหมือนกับฝาแท้นะครับก็คืออยู่คนละทิศคนละทางกันเลย เอาง่ายๆคือถ้าเอา เอาฝาเอา cam ฝาแท้ที่แบบว่าแรงๆอ่ะ มาใส่ในฝา แอล อี ดี นะครับเอ้ยมาใส่ในฝา Hi-Speed นะครับใส่ไม่ได้นะครับใส่ได้ใส่ได้นะครับแต่ว่าจะเป็นการไปว่าไอดีเข้าไม่พอ นะครับแล้วก็ไอเสียก็จะคายไม่ทันนะก็คือเอาง่ายๆคือ cam ต้องสร้างเอง นะครับ ก็เดี๋ยวลองไป test กันดูนะครับเดี๋ยวอ่ะพออุณหภูมิเครื่องก่อน นะเดี๋ยวจะขี่วนไปวนมานะครับให้เครื่องมันเริ่มร้อนก่อนให้มันไปสักเจ็ดสิบแปดสิบองศานะครับแล้วเราค่อยอัดกัน นะครับเกียร์นี้เกียร์สอง มันก็อาจเกียร์อาจจะยาวหน่อยนะครับเพราะว่าสเตอร์ค่อนข้างที่จะเล็กเลยนะเพื่อนๆว่าสเตอร์เล็กไหมล่ะลูกห้าเจ็ดสเตอร์หลังยี่สิบหกหน้าสิบสามนะแต่ก็ ไม่แปลกนะสเตอร์มันหลังมันเล็กก็จริงแต่ว่า อ่าหน้าเราเป็นสิบสามไงนะครับก็เทียบเท่าสิบสี่ยี่สิบแปดนั่นแหละนะครับเทียบเท่าสิบสี่ยี่สิบแปด ประมาณนั้นแหละนะครับก็เราไม่พี่เนยไม่ได้ยืนหน้าสิบห้านะถ้ายืนหน้าสิบห้าต้องเฉพาะพวกที่ทำข้อแล้วนะ ก็เป็นข้อแบบข้อมีชักอะไรด้วยก็เราจะยืนหน้าสิบห้าได้นะวันนี้มาสิบสาม ผมก็อาจจะไม่ค่อยเข้ามือเยอะนะครับเพราะว่าไม่ผมไม่ได้จับอยู่สามเดือนแล้วคันนี้นะครับนี่แหละเหมือนที่บอกว่าเดี๋ยวพออ่าผมไปกรุงเทพนะครับเดี๋ยวไอ้คันนี้ผมจะ up step ใหม่แล้วจะเป็นเออมีคนเพื่อนๆทายมาถูกกันเยอะนะก็ใช่ใช่ครับคันนี้เดี๋ยวจะ up เป็นสี่วาล์วนะครับส่วนว่าจะเป็นสี่วาล์วของอะไรก็ค่อยค่อยมาดูกัน นะครับเพราะว่า ตอนนี้มันมีหลายค่ายให้เล่นนะครับคือในท้องตลาดเลยที่เพื่อนๆเห็นกันมากมากสุดก็คงจะเป็น Hi-Speed นะครับหรือว่าเป็นฝาแท้ทำนะครับหรือว่าเป็นฝามาเลหรือว่าฝา Spark Exciter หรือฝาไต้หวันนะครับผมมีให้เลือกเยอะแยะนะก็เพื่อนๆค่อยติดตามเอาเองแล้วกันว่าผมจะใส่ของค่ายไหนนะครับ แต่วันนี้เรามาดูห้าเจ็ดสองวาล์วกันก่อน ชุด kit Hi-Speed นะครับเสื้อฝา Hi-Speed ทั้งชุดเลยนะแต่ว่า เป็นเรือนแท้นะ เพราะว่าเรือน Hi-Speed นะครับมีปัญหา ที พี ที พี เอส มีปัญหานะครับผมเลยเอาเรือนเดิมทำ เนี่ยสั้นๆก็เกือบร้อยแล้วไอ้สั้นๆก็ร้อยกว่าแล้ว แล้วอันนี้ remap เอ่อ จูนจูนไม่ได้ขึ้น dyno นะครับถ้าขึ้น dyno จะแจ่มกว่านี้มากๆเลย นะเอาเท่าที่เรามีนะ ก็เดี๋ยวถ้า จี พี เอส GoPro ไม่ขึ้นก็ค่อยดู จี พี เอส มือถือเอาแล้วกันนะ ดูนั่งขี่ไปก่อนแล้วกัน เห็นไหมผมไม่ยกคันเร่งแล้วนะ เยี่ยมเลยพี่เยี่ยมเลย เนี่ยพอกำลังได้ได้จังหวะเนี่ยเนี่ย รถต้องมาตัดหน้าประจำ ไม่เป็นไรอ่ะถือว่าวอร์มอุณหภูมิไม่เมื่อกี้เท่าไหร่วะร้อยสามร้อยสี่ใช่ไหมหน้าไม่จีก็ไม่เยอะครับจีไม่เยอะจีไม่เยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจะจอดแล้วเดี๋ยวจะจะเปิดจะเปิด จี พี เอส จี พี เอส แล้ว เกียร์สามนะเกียร์สาม นั่งขี่ ร้อยห้าสิบแล้ว ร้อยห้าสิบห้า โอ้ยตอนแรกว่าจะเปิด จี พี เอส หน่อยแต่ว่าลบจังหวะมันได้พอดีนะก็เลยไม่ได้เปิด น้ำหน้าใหม่ร้อยห้าสิบห้าเมื่อกี้จีน่าจะร้อยน่าจะร้อยสี่สิบแล้วน่าจะร้อยสี่สิบกว่าเดี๋ยวเรามาลองตอนกลับดีกว่านะเดี๋ยวปิดกล้องเปิด จี พี เอส ก่อนเอานะ รถเยอะพอดีเลย โอ้ยลมโคตรแรงเลย โอ้ยรถเยอะอีกแล้ว รถเยอะว่ะเอาใหม่เอาใหม่ อุตส่าห์ได้ที่แล้วจังหวะรถแบบรถเยอะรถเยอะไอ้ยผมเซ็งเลย เอาใหม่ไหม ทำไมได้ร้อยห้าสิบตอนนี้ โอ้ยตอนตอนที่มาเออตอนที่ไม่ได้ถ่ายไม่ขึ้นโคตรดีเลย ร้อยห้าสิบ กี่เมตรต่อไร กี่ร้อยสามสามอีกแล้ว น้อยจัง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มันต้องยาวๆแล้ว ทำไมเวลานี้รถมันเยอะเหลือเกิน ไปแล้วเอาไหมเอาไหม จริงพี่เนนส่งมาร้อยพี่เนนแกแกขับแกส่งมาร้อยสี่สิบห้านะครับแต่ว่าไม่ผมขี่ไม่ถึงวะ แกส่งมาร้อยสี่สิบห้าเดี๋ยวเราขับได้ร้อยสามเจ็ดนะแต่แต่ว่า มันผมน้ำหนักเยอะกว่าแกประมาณยี่สิบกิโลอ่ะ ก็ต้องไปขึ้นสเตอร์หลังเอานะครับผมว่าน่าจะไปได้อีกรอบนึง มีเกียร์ไม่เข้าเลยเว้ย โอ้ยอมแพ้แล้ว ถ้ารถจะเยอะขนาดนี้ ร้อยสามเจ็ดเหมือนเดิม <laughs> ไม่ขึ้นแล้ว น่าจะต้องนี้ครับจริงๆอ่ะไอ้ไอ้เมื่อกี้ไอ้ตอนที่ยังไม่ได้ถ่ายน่ะไอ้นั่นจีน่าจะร้อยสี่สิบกว่าแล้วเพราะหน้ามันร้อยห้าห้ากับร้อยหกแล้ว เสียดายไม่ได้ไม่ได้ถ่ายจีไม่ได้ถ่ายจีตอน ตอนไอ้นี่ตอนที่วิ่งได้เยอะสุดอ่ะโอ้โหเสียดายจังเลยตอนนั้นมันรันแรกด้วยนะรอบแรกด้วย แต่พอวิ่งหลายๆรอบแล้ว โอ้หายเลย โอเคไป โอเคนะวัยรุ่นก็เท่านี้พอแล้วกัน นะครับผมไปแล้วครับผมฝากไว้แล้วกันก็นะได้เท่าที่ ได้เท่านี้พอแล้วพอแล้ว สบายใจแล้วนะครับ